อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนเผื่อใครที่รถแบบว่าสวิตช์เสียเงี้ยเปิดฝาท้ายไม่ได้แล้วมันมันงับอยู่เงี้ยนะวิธีเปิดอย่างนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู หาอะไรมางัดตรงนี้ก่อนตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยมๆนี่ปักแบนมาพอดีเนี่ย ไปงัดตรงนี้ให้ดู นี่อันเนี้ยในช่องเนี้ย เวลาเวลามันอยู่ข้างหลังเงี้ยเวลาเปิดไม่ได้เงี้ย เอางี้เดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่าเดี๋ยวจะจำลองตัวเองเป็นผู้ประสบภัยนะครับติดรถนะติดท้ายรถแล้วออกออกจากออกจากท้ายรถไม่ได้นะ อ่ะมาปิดประตูมาเนี่ยครับชิ้นเนี้ยที่เมื่อกี้ผมแกะออกมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีมันจะมีพลาสติกอยู่ข้างใน เวลาสมมุติว่าเราติดอยู่ข้างหลังเนี่ย หรือว่าฝาท้ายเปิดเปิดไม่ออกเนี่ยให้เราเปิดชิ้นนี้ออกมามันจะมีพลาสติกอยู่ข้างในอ่ะลงมาดูกัน เห็นไหม เข้ามองเข้าไปในช่องเห็นอันนี้ไหม เห็นไหมเห็นช่องอันนี้ไหมผมมาทำให้ดูนะ อันนี้ผมไม่ได้มุดนะผมมองไม่เห็นด้วยนะเนี่ย ดูจากกล้องโทรศัพท์อย่างเดียวเลย เอาไขควงนะครับแทงเข้าไป แทงเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เขี่ยไม่รู้เขี่ยซ้ายเขี่ยขวานะลองไปพร้อมๆกันเลย เห็นป่ะ เห็นป่ะ นะ ตกลงเขี่ยขวานะ โอเคนะวิธีการเปิดฝาท้ายแบบเวลาสวิตช์มันเสียนะเปิดอันนี้ออกมาแล้วเขี่ยประตูมันจะหลุดขึ้นมาเห็นไหมแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันแต่วิธีการทำคล้ายๆกันมันจะต้องมีวิธีเปิดพวก เอช อาร์ วี ซี เอช อาร์ อะไรก็มีนะครับผมเคยทำอยู่นะแต่จำไม่ได้วันนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปไว้อะเรามาเรื่องเรื่องงานของเราต่อเดี๋ยวเราจะถอด ถอดไอตัวฝานี้ออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกล้องถอยกันนะ อ่าโอเค มันไม่ตรงสักทีวะอ่ะช่างมันแล้วกันนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมจะไขน็อตก่อนมันจะมีน็อตอยู่ในมือนี่นะชิ้นนี้ไม่ต้องแกะนะ ชิ้นนี้ไม่ต้องแกะนะไขแต่ในมืออย่างเดียวในมือมีน็อตอยู่อันหนึ่ง
ไอ้ซูซูกิตัวเนี้ยมันขายดีโตโยต้าก็เลยจะเอามากเพราะคนมันซื้อรถเป็น food truck หมดไง ยอดแม่งไปทางนู้นหมดไง แล้วตอนนี้อย่างที่บอกอะคนแม่งก็มาเล่นเป็น food truck หมดแล้ว
สาม มันมันยังไม่สี่แสนเลยมั้ง ไอ้ซูซูกิเนี่ยเห็นมันเห็นมันแจ้งแจ้งราคากันอยู่
แต่ว่าเครื่องมันเล็กเครื่องมันเล็กเครื่องมันเล็กไง
อ่ะโอเคอ่ะขึ้นสูงหน่อยอ่ะผมจะแกะนะผมไขน็อตออกแล้วนะมันดึงได้เลย เห็นไหมได้ยินเสียงไหม เนี่ย น่าจะถอยออกข้างหลังอ่ะเพราะว่าไอ้นั้นยังอยู่เออต้องถอยออก ถอยออกถอยออกงี้ อ่าโอเค โล่ง เรียบร้อย มาข้างหลังแล้วถอยออกข้างหลังนะ